สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Meen Ranida นะคะ วันนี้เราจะมารีวิวหวานเย็นแบบต่างๆนะคะเอ้ยเหยียบเท้าพี่มีนทำไม อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกับแบบแรกนะคะ พี่มีนมีด้วยกันสี่รสชาติด้วยกันนะคะ อันนี้ของน้องไม้นะทุกคน เอ้ยดูดูดูเฮ้ยน่ารัก เออ ไหนน้องไม้ <laughs> มาเดี๋ยวเรามาเริ่มกับสีแรกนะคะ เป็นสตรอเบอรี่นะคะทุกคน ถ้าไม่ใช่กล้องจริงนะทุกคน ทุกคนจะเห็นเป็นเกล็ดสตรอเบอรี่ด้วยนะ มันจะมีเป็นเม็ดเม็ดสตรอเบอรี่ด้วยเดี๋ยวพี่บินไปตัดก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ มีเม็ดเม็ดด้วยค่ะ
อืม เดี๋ยวพี่บินตัดก่อน เอากรรไกรแป๊บนึง ทุกคนพี่บินพูดผิดมันมีห้ารสชาตินะคะ อ่ะเดี๋ยวพี่บินบอกสีนะ สีแรกรสสตรอเบอรี่นะคะ สีชมพู รสส้ม สีส้มนะ <laughs> แล้วก็รส อะไรเนี่ย ไม่แน่ใจเนาะ
ลูกอะไร มะนาว
ไม่รู้ค่ะ เป็นสีเขียว แล้วก็องุ่นสีม่วง
องุ่นสีฟ้า
แล้วก็องุ่นสีฟ้านะคะ แต่สีฟ้านี่เป็นของเมย์เมย์ขอชิมหน่อย
แล้วก็สีชมพู
อืมของเมย์เป็นแบบ มา ทำมาเริ่มตัดกันนะคะ เริ่มจากสีแดง อึ๊บ เอื้อ
แดง ตั้งแต่ตรงคนตรงนี้เชดินจะเป็นคนกินนะ
อืมพี่รู้ กินด้วยกัน พี่บินตัดก่อนแป๊บนึงนะ อืมกัดไม่ออก รสชาติสตรอเบอรี่ชัดๆอืม
เราบีบก่อน
อืมอร่อยมาก อืม
ต่อไปค่ะองุ่น
อืมค่อยกิน มา
นี่ค่ะ
พี่มีขอตัวไปกินสตรอเบอรี่ให้หมดก่อนนะ เดี๋ยวขอตัวไปกินสตรอเบอรี่ให้หมดก่อนนะคะ ต่อเนาะ
ที่ต่อก่อน
ออกกันเลย บ๊ายบาย กินต่อก่อน <laughs> โอเค เมื่อกี้สีแดงที่มีหลุดมือนะคะ เพราะยังไม่ทำอ่ะ เดี๋ยวเรามากินสีส้มกัน ต้องทำให้ไอ้น้ำออกก่อน สีส้มน่าจะเป็นรสส้ม แต่ว่ามันเหมือนลูกพลัมอ่ะ ทุกคนเหมือนลูกพลัมอ่ะเหมือนไหม
มองค่ะของเธอ
เอออยากรู้ว่าตัดแล้วมันจะเหมือนลูกพลัมเท่าไหร่ โอ้
ลูกพาม
ลูกพลัมชัดชัด
ต้องหมุนตรงนี้ด้วยไหม
น้ำหกน้ำหก อืม
สตรอเบอรี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอเอาทิชชู่ก่อน ทุกคนพี่มีนอยากบอกว่าอันเนี้ยแย่มาก รสชาติเหมือนยาพารารสส้มของเด็ก
ไหนไหน
ยาพาราน้ำรสส้ม ยาพาราน้ำรสส้ม
เอ๊ะ
ชัดชัด
ข้าวซอยสมยา
ยาพารารสส้มเนี่ยของเด็กยาน้ำ น้องไม้กินไหม จะได้หายเป็นหวัด อ๋อ พี่มินลืมไป ยิ่งกินยิ่งเป็นหวัดเพราะมันเย็น
ก็ให้มันไม่เย็นก่อน
เย็น อ่ะ แช่ไว้ก่อนนะ ให้น้องไม้กิน เหมือนเป๊ะ ไม่ไม่เขย่าค่ะ ต่อไปกินตามสีเลย เขียว ไม่รู้รสอะไร เดี๋ยวพี่มินต้องชิมก่อนเอ้ย
แล้วความสียังไม่สุก ลูกพันยังไม่สุกหรือเปล่า
ยา แคปภาพนี้ไว้นะทุกคนภาพนี้ตลกมากๆเลย ลา ชิมดู พาลา
เซตามอนอันนี้เซตามอนพลาต่อไป้
เออ โอ ยปวดหัวแล้วเนี่ย
น้องมาจะกินองุ่น
ไอกินแบกต้องให้เจมินรีวิวนะฮะ มาเดี๋ยวเรามากินกัน
วิมันไม่รู้
อืม
ยิ่งกินหมู
มันของจริงอันเนี่ย
ยิ่งยาพารา
โอ้ ยาพารา
ไหน
ทุกคนทุกคน
เดี๋ยวเลย
ฮะ
เวอร์เลย เวอร์ทำไม
อืมอร่อยอันนี้อร่อยรู้สึกอร่อยแต่สองอันเนี้ยเนี่ย ไม่ไม่เอาไว้สีเขียว เออ เอาไงยาพารา
โอ้ย
น้องไม้บอกว่าน้องไม้จะตายแล้วเนี่ยกินยาพารา
อร่อย
เปรี้ยว ฮะเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยว
เปรี้ยวกัน จริงเหรอ
แหวะ
ดูดูเดี๋ยวพี่มินถ่ายกล้องหลังให้เดี๋ยวพี่มินถ่ายกล้องหลังให้นะ
หาคนช่วย
โอเค สรุปรสชาติที่ชอบที่สุด พี่มิน ชอบ สี
นั่นเหรอม่วง
ไม่รู้ว่าชอบสีแดงหรือสีม่วง
เลย
เออ สีอะไรดี
เลยเหรอ
สีแดงเพราะสีม่วงมีรสชาติของยานิดหน่อย อืม รู้ไหมขาตั้งกล้องเราเป็นอะไร เพราะว่าพี่มินไม่มีคนตั้งกล้องแล้ว น้ำสตรอเบอรี่นะคะเป็นขาตั้งกล้องในเราในวันนี้
น้ำสตรอเบอรี่
เออ มันก็หล่นนะน้องไง
พี่
เอ้ย
สีติด
อย่าลืมกดไลค์ตรงนี้นะนี่ตรงไลค์กดไลค์กดไลค์กดไลค์ กดไลค์เลยกดเลยกดเลยกดเลย แล้วก็อย่าลืมกด
ทับตะไคร้
subscribe นะคะพี่มินชิเดมีผู้ติดตามเยอะๆนะคะ กดเลยกดเลย อืมแล้วก็กดอะไรอีกนะ
กดกดกระดิ่ง
กดกระดิ่ง นี่นี่อ่ะพี่มินไล่ให้ทุกคนใหม่นะคะอย่าลืมกด
ติดตาม
ไลค์ คนละหนึ่งไลค์นะคะแล้วก็อย่าลืมกด ติดตาม ติดตามติดตามติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง
ติดตาม
กิ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้พี่มินด้วยนะ
กระดิ่งกุ้งกิ้ง พี่วินดูพี่วิน
สีเปื้อนเหรอ
ก็มันก็มันไม่ออกอ่ะมันติดตั้งนานแล้ว แม่มาเก็บ สับสับก็ไม่กินสับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะทุกคน